รุ่นพี่ เพิร์ธ วีริณฐ์ศรา แจ้งเจ้าของแชทหลุดดราม่าล็อคกี้แฟน ขอพูดบ้าง จากดราม่านางเอกช่องวัน เพิร์ธ วีริณฐ์ศรา ตั้งกิจสุวนิช หลังไปร่วมคอนเสิร์ตแจ็คสันหวัง เมจิกแมน เวิลด์ทัวร์ สองพันยี่สิบสอง และได้ลัคกี้แฟนขึ้นเวทีกับแจ็คสันหวัง แต่หลายคนมองว่านี่คือล็อกกี้แฟนซะมากกว่า ทั้งมีแชทหลุดก่อนขึ้นเวที ทำนองเป็นตัวแทนหมู่บ้าน ฝากด้วยใส่กางเกงสีม่วง ประเด็นนี้สาวเพิร์ธออกมาชี้แจง แสดงความบริสุทธิ์ใจว่าไม่มีการล็อกอภิสิทธิ์ใดๆไว้ให้ตนเลย ตนก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งที่เป็นแฟนคลับเฮียแจ็คเท่านั้น ล่าสุดมีรุ่นพี่สาวรายหนึ่งของเพิร์ธออกมาชี้แจงประเด็นข้างต้นบอกว่า ขออนุญาตชี้แจงประเด็นโพสต์ที่เราลงไอจีที่เป็นดราม่าอยู่ตอนนี้นะคะ ขออธิบายเป็นข้อๆตามนี้ หนึ่ง แชทที่เราลงเป็นแชทเราที่คุยกับน้องเพิร์ธประโยคว่า ขอให้ได้ขึ้นไปบนเวทีกับพี่แจ็คนะ ตัวแทนหมู่บ้าน เราอวยพรน้อง เพราะน้องอยู่ในโซนหลุม ส่วนเราอยู่ชั้นสอง โซน เอส อี เหตุผลที่อวยพรแบบนั้นก็เพราะเราเห็นคลิปคอนวันแรกมีแฟนคลับโซนหลุมได้ขึ้นไปบนเวทีกับพี่แจ็ค เราก็อวยพรขำๆ แชทคุยกับน้องแบบเล่นๆกัน ไม่คิดว่าน้องจะได้ขึ้นไปจริงๆค่ะ เราเห็นน้องตอนที่ทีมงานพาน้องออกมาแล้ว เราเห็นจากจอภาพ เราเองก็ตกใจยังดีใจไปกับน้องอยู่เลยค่ะ สอง เราไม่ได้เป็นทีมงาน สตาฟคอนพี่แจ็คค่ะ และไม่ได้เป็นสตาฟของคอนเสิร์ตใดๆเลย ต้องขอโทษแฟนคลับพี่แจ็คและอากาเซ่ทุกคนด้วยนะคะ ถ้าทำให้เกิดการเข้าใจผิด ขอโทษค่ะ และเรามีส่วนผิดที่ทำให้ทุกคนเข้าใจน้องผิด และทำให้น้องโดนด่า ต้องขอโทษน้องเพิร์ธนะคะ และบอกต่อว่าขออนุญาตชี้แจงประเด็นโพสต์ที่เราลง ไอ จี เป็นดราม่าอยู่ตามนี้นะคะ ย้ำนะคะเราไม่ใช่สตาฟคอนเสิร์ตจริงๆค่ะ